nivea จัดเต็ม ร้อยคนวงการบิวตี้ ท้าชนความสวยแบบเปลือยสด พร้อมเปิดตัวชุดผลิตภัณฑ์ล่าสุด Nivea Makeup Skincare
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญศิลาดมยาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่ที่ศูนย์การค้าสยาม Discovery ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ มากันที่งาน Nivea Naked Face Exhibition by AMAT NIMITPARK ค่ะ งานนี้นะคะจะเป็นนิทรรศการภาพถ่ายค่ะ แต่ว่าจะเกี่ยวกับอะไรเนี่ย ไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ
นีเวียเมคอัพสกินแคร์กลุ่มผลิตภัณฑ์สำหรับสาวๆที่รักการแต่งหน้าโดยเฉพาะ พร้อมเป็นแรงบันดาลใจให้สาวๆมั่นใจในผิวหน้าของตัวเอง ที่ไม่ว่าจะแต่งหน้าหรือเปลือยหน้าสด ก็มีผิวที่สวยโชว์ได้อย่างแท้จริง ผ่านปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่ในงาน นิทรรศการภาพถ่ายโดย AMAT NIMITPARK ช่างภาพผู้คร่ำวอดในวงการมากว่า สามสิบ ปีค่ะ
ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่กับคุณธนชัยชัยกิติวณิชค่ะ สวัสดีค่ะ ปรากฏการณ์ครั้งนี้ของ nivea เนี่ยที่จับมือกับช่างภาพแฟชั่นเมืองไทย คนนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงคะ แล้วก็คิดยังไงถึงมาจับมือกันคะ
ครับ จริง ๆ งาน Nivea Naked Face Care Exhibition เนี่ยที่เราทำคราวนี้เพราะว่าเราต้องการจุดประกายความคิด เพราะว่าความคิดเดิมๆคือความสวยเนี่ยต้องมาจากการที่เติมแต่งบางอย่างลงผิวหน้าหรือว่าเรียกว่าการ makeup เท่านั้น หรือว่าแม้แต่บางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าเนี่ยเขาจะออกจากบ้านเขายังไม่มีความมั่นใจเลยที่จะออกจากบ้าน โดยที่ไม่ได้แต่งหน้า ฉะนั้นเนี่ยเราออกผลิตภัณฑ์คือ Nivea Makeup Skin Care สำหรับดูแลผิวการแต่งหน้าฉะนั้นเพื่อให้เป็นรูปธรรมว่าจริง ๆ ผู้หญิงเนี่ยสามารถสวยได้คือแต่งหน้าก็สวยได้ ไม่แต่งหน้าก็สวยได้ เราเลยจับมือกับคุณใหญ่นะฮะช่างภาพอันดับหนึ่งของเมืองไทย เพื่อมาถ่ายทอดว่าจริง ๆ ผู้หญิงเนี่ยแต่งหน้าก็สามารถสวยได้ ไม่แต่งหน้าเนี่ยถ้าดูแลผิวหน้าอย่างถูกต้องเนี่ยก็สามารถสวยเป็นธรรมชาติ แล้วก็อาจจะดูเด็กลงกว่าเดิมได้ด้วยครับ
ภายในงานนี้ nivea ได้เปิดตัวชุดผลิตภัณฑ์ใหม่ Nivea Makeup Skincare ท้าพิสูจน์ความสวยของผิวหน้าธรรมชาติที่ได้รับการดูแลและปกป้องจาก nivea โดยผลิตภัณฑ์ชุด Nivea Makeup Skincare ที่ถูกพัฒนาขึ้นสำหรับผู้รักการแต่งหน้าโดยเฉพาะ ให้สามารถแต่งหน้าได้อย่างมั่นใจไร้กังวล ช่วยล้างเครื่องสำอางได้อย่างหมดจดค่ะ
Inspiration ก็คือจากการที่เราได้ทำงานกับนางแบบมาทุกวันทุกวันตลอด สามสิบ ปีนะฮะ ก็เราเห็นตอนเช้าที่เขาตื่นขึ้นมาเนี่ยโดยที่ไม่แต่งหน้าเลยเนี่ยมันเป็นรูปมันเป็นภาพที่เขาดูเด็กที่สุดก่อนที่ทำงานก่อนที่จะลง makeup นะฮะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่จูงใจที่อยากจะให้ทำ exhibition แบบนี้ขึ้นมาครับ
โดยงานนี้ต้องการเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆว่าผู้หญิงทุกคนมีความสวยอยู่ในตัวอยู่แล้ว และแต่ละคนก็มีความแตกต่างในสองมุม ไม่ว่าจะแต่งหน้าหรือเปลือยผิวหน้าก็สามารถโชว์ผิวหน้าที่สวยใสแบบธรรมชาติได้ค่ะ
อย่าลืมนะคะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะๆค่ะ รายการ iSociety นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไป Society กันแบบนี้ตลอดเวลาค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดค่ะ วันนี้ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel ดอท คอม และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอโซไซตี้ ทรี ดี ค่ะ